เอ็ดหยังน้อแม่เฒ่าเตี้ยน้อบัดนี้น้อ
แม่เฒ่าเตี้ยก็ถอนหญ้าเอาจะเข้าแล้วเนาะ
โอ้โอ
น้ำใน้ดีโพด
หญ้ามันงามกว่าแม่นบ่
เออหญ้ามันงามกว่าเขา
โอ้ใส่ปุ๋ยหยังคืองามดีแท้หญ้านี่
โอ้ยตาเศร้าหน้า
บ้า
เศร้าหน้า
<laughs> เออ
ใช่อยู่หลังมองหั่นน่ะ
บ้า
หนูบ่เขาว่า
อืม
หนูกัดบ่
ง่ายที่เนาะ
เป็นเป็นมองเป็นมอง
อืม โอ้ อันเดเนาะ
แต่พ่อมา
ใส่
มามันลงมาหั่นแล้ว
เอาอันนี้ ดำอันนั้นเอาบ่นี่
เออ
โอ้ อืม โอ้นี่บ่โลออกจังซี่บ่
ลงมาจังซี่ล่ะ
อืม โอ้
มันหากินง่ายเด้
ก็งาม
เออ หากินง่ายแล้วเนาะเออ
ก็งามอีหลีเนาะหญ้าก็ได้
หญ้างามเข้าบ่งามนี่ <laughs> มันขาดปุ๋ยนี่
อืม
มันสิกินอยู่บ่เนาะ
บ่
ถ้ามันบ่มีน้ำแล้ว
เฮ็ดจั่งใดซะบาดนี้
มันก็สิได้ท่าน้ำฝนนั่นแหล้ว
เจ้า
โอ
จะจะเบิ่งว่าน้อง้สาวจะเสียกระสอบมาให้เอาไปให้งูจะโลกอ้องดีๆเลย
บ่
ฮะ
กระสอบมาให้
โอ้ หญ้าหั้นบ่
เด้มองมันงามมันก็งามอยู่ค่ะมันมีอันน้ำก็สิไข่อยู่เพราะว่า
เออ เออหั้นเดะเนาะ
มอง
ซ้ำไปเรื่อยไปแล้วมันก็ตาย
อืม
หญ้าได้ตายบ่แม่นเข้าได้ตาย
อืม <laughs> โอ้ อันนี้หน้างามพ่อใหญ่ฤาษีเด้อครับเด้อ พ่อปู่ฤาษี
หน้างามหมดนี่
อืมโอ้ยคักแท้ ใสฮอดใส เพิ่นเฮ็ดหั่น
ฮอดฮอดพุ่นฮอดพุ่น
ใส
ฮอดฮอดกกไม้สองต้นน่ะ ฮอดกกน่ะ
อัน
ฮอดกกไม้สองต้นน่ะเทียบกกม่วงน่ะ
สองต้นใสยูคาพุ่น
บ่ดอกกกว่า
โอ้ก็ว่าหรือกกมังหวดหั่น
เออเออบ่กกหวดของเพิ่น
อ๋อ กกมังหวดของเพิ่น
เออแต่วักนี้ก็ของหมอดำ
โอ้
วักนี้ขึ้นไปนี่หากอไผ่นี่ของหมอดำ
ครับ
เออ
ทางพุ่นเด้บัดนี้
ทางพุ่นของพระเฒ่าเทศทางพุ่นของพระเฒ่าเทศ
อื ม โอ้เนาะ เป็นจั่งใดปีนี้หั่น
ว้าย อันบ่เคยมาเอ็ดหน้าดงจักเทื่อเนาะมันก็เป็นจังซี่แหละ
บ่ เคยเฮ็ดแต่นาอั่น
มันเคยเอ็ดแต่หน้าทงกับหน้าปัง
โอ้ <laughs> ข้าวหยังนี่หั่น
ข้าวเจ้าข้าวขยันข้าวขยัน
โอ้
มันรีร้อย
ใส่ข้าวเจ้า
อ่า
มันรีร้อยห้ามัน้สิได้เกี่ยวอยู่
โอ
มะลิร้อยห้าแหละ
บ่นี่
ปาโธ่ โอ้ยสิบ่เจ็บกกลิ้นบ่เนาะบัดนี้สิ
มะลิร้อยห้า โอ้โอ้ยเว้าไทยบ่แข็งเลยนะ
กิน <laughs> เออ ทำไมถึงคิดได้ใส่ข้าวเจ้าวะ
อ๋ออันนี้บ่อันอันนี้เป็นส่วนเกินเพิ่น
เออ โอ้ส่วนเกินเพิ่นอ
เออ เออเป็นส่วนเกินเพิ่นืเพิ่นให้ไถ
ม
สิบไร่ก็เลยไถสิบไร่
ครับ ครับ
เออเออเออก็เปลี่ยนเป็นเว้าไทยแล้วนะเออ
เออ โอ้
ทีทีนี้เหลือเหลือประมาณสองไร่ไปปลายๆนี่แหละ
ข้าวเจ้าเนาะ
ครับ
หรือสามไร่นี่แหละ
เจ้า
โอ
เออ้ ก็เลยมาทำคนไทยไว้ก่อนบัดนี้เออเป็นข้าวข้ยัน
โอ ครับข้าวขยันเนาะ
เออเออเป็นข้าวขยัน
ข้าวเจ้าเนาะ
เออข้าวเจ้า
โอ้ เออคักคักคัก <laughs> โอ
เพื่อสิ้ ได้มากอะเอ้ย
อืม
จนมันส่วนแรงส่วนง่ายเอา
ข้อยเห็นเจ้าเอ็ดหยังเขางมโงะงมโงะอยู่หั่น
ไอ้ไอ้ไอ้โอ้อันทำลายป่ามักนาวเขาตัว
โอ้อ๋อปลามักนาวเพิ่นบ่หั่น
เออ เออป่ามักนาวเพิ่น
โอ
ป่ามักนาวน้อง
้
มันผิดกันกับผัว
อืม
มันเลยถางออกบักคมเอ็ดบ่ได้
ห่วย เอา
เลยให้ลุงไปเอ็ด
อ๋อ
เออเอาโอนรถไถไผจ้างรถไถไผก็บ่ไปว่าซั่น
บ่ โอ
เป็นหยังมันย่าน้เหยียบหนามว่าซั่นเออตายาหัวมันเด้ว่ะ
<laughs>
ของลุงเวียดนามเป็นหยัง
<laughs> ของลุงเหยียบหนามก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั่น
เออว้ายเนาะ <chuckles>
เบ ยว่ะ
รถไถพระฤาษีซะอย่างเนาะ <laughs>
จ้างผมมาจ้างยามมื้อแลงเฮ้ยกูก็ไปบ่ายเอาชั่วโมงหนึง
เออ เออ โอ
ง่าย้ ว่า
ห่าน เอาแสดงว่าเพิ่นไถถิ่มหมดเลยบ่
อัน เออดันทิ่มเบิดเลย
ย่างแต่เลาะอันที่ก็ครอบสระแหละ
ยังตะเลาะคู่สะหั่นล่ะ
โอ
ยังตะเลาะคู่สะหั่นล่ะ
้ ครับ
บัดนี้คันแม่นเอาผู้อื่นไปหัน
อืม
สามพันห้าร้อย บ่อยู่
อืมแม่นหั้นแหล้วเนาะ
เออ
แม่นเออเติร์ดเพราะว่า
อืม
บัดนี้เฮาก็ไปเอาแต่ค่าน้ำมัน
ปู่ฤาษีหั่น
เออ
เท่าใดสามร้อย
พันหนึ่ง
<laughs> โอ้ได้การเนาะ
พันหนึ่งจนสิให้
อุ้ย ก็ถูกหั้นแหล้วเนาะเอาแต่ค่าน้ำมันเนาะ
เออ กูก็เอาแต่ค่าน้ำมันอยู่หั่นน่ะน้องเอ้ย
โอ้ยนี่แหล้วเนาะพี่พี่น้องกันเนาะ
เออ
คอยให้ยาน
ซอยกันไปเนาะ
โอ้ย
คอยให้ยานเพิ่นดันบ่ได้
อืม อืม
มันก็ดันบ่ได้อีหลีว่านนี่หั่น
บ่
มันเฮ็ดยาก
เออ
เอ้ามันเป็นจั่งใด
ฮะ
มันบ่คือมันแห้งเด้เนาะ
มันบ่ให้ดันเลยว่ากูมานอนคืนนึงไปหมุนออกเบิด
โอ
เอออ้าวว่าเจ้าทีเป็นจังได๋น้อ
้ โอ้แม่นบ่
<laughs> ก่อไผ่ก็ออก
โอ้
อ้าวเมื่อวานนี่ดันอยู่กับ้จางกับจางทาบ่คมเด้อว่าผู้เสือ
โอ ครับ
เออ
เพิ่นบ่ให้ดันเลย
เฮ้อ โอ้คัดกันเนาะว่าเดี๋ยวว่ามื้อแลงกูไปนอนก่อนว่า
อืม เจ้า
<laughs>
เจ้าเจ้าที่ <laughs> โอ
ออกเบิดบาดนี่หั่น
้สู้ปู่ฤาษีบ่ได้เนาะเออ <laughs> โอ
ออกเบิดบาดนี่หั่นบ่คม้จนงึด
แม่นบ่
มันออกได้จังไดวะว่าซั่น
มันก็ละคิดว่าย่านเอาออกบ่ได้พู้นแหล้วมันหนามเนาะ
<laughs> เออ อืม
เฮาก็บอกอยู่คันแม่น
โอ้ยก็ป่าอั่นบักนาวคักๆเนาะอยู่หั่นเนาะ
อือ
เอา
หนามนี่
ป้ามังนาวปานใด
อืม
ขัน ไอ้
เสาบ่
เหล็ก
อ้าวมีเหล็กพร้อม
เออเหล็กไอ้ลักหัวหั่น
โอ้ๆๆๆครับ
เออลักหัวหั่นเพราะว่าดันไปมันสิหักมันบ่
ครับ
ตั้งผู้โหขึ้นได้บัดนี้
อื
แต่ของเฮาบ่เห็นอยู่หั่นก็หลายอันบัดนี้ตั้งขึ้นมาอันสุดท้ายนี่เฮาอัน
ม
เฮาวางใบมีดแล้วก็สิมาอันทาง
ครับ
งัดขึ้นเลยเอาแปลว่าอันบ่
โอ้
เพิ่นบ่อยากได้จักอันเด้อตอนนี้เนาะว่า
เออเนาะโอ้
อยู่หั่นหั่น
แม่นเนาะ
เขาก็เว้าอยู่ว่าคำผู้อื่นมาเขาสิเอาเยอะเด้ออยู่นี่หั่น สามพันห้าร้อย หั่นว่า
ครับ
เออเพราะว่าเขาดันเป็นชั่วโมง
อืม ครับแม่นแล้วเนาะ
เออ เออเขาดันเป็นชั่วโมง
<clears throat> ชั่วโมงละโลดแหล้วเนาะ
เออชั่วโมงละอันนี้เฮาบ่ได้ว่าชั่วโมง
อืม อืม
ซ้ำให้ตัวเติมน้ำมันเอา
ครับ
เออจัก
อืม
จักสิให้กูช่วยจังไดเนาะ
ครับ <laughs>
<laughs> จนสิให้
โอ
เอาเงิน้มาให้หั่น
โอ
อืม้
น้ำตาสิไหลว่าเถาะ
เออ
อืมน้ำตาสิไหลนี่ถูกหรือแพง
โอ้ยมันเหลือใจว่าทื่อ
<laughs> เหลือใจ ถูก <laughs> เออ ย้านอ้ายเพิ่นเอาแพงติโอ้
เออ โอ้เขาเอาลายนี่บ่มีที่แรกนะเฮาว่าสิเอานำพันห้า
เออเออ ครับ
เออ
ที่แรกหั้น
เออ
โอ
พันห้านะเฮาสิไถให้พร้อม
้ ครับโอ
เออมันจะปลูกห้ยังก็ปลูกหั้นนะบัดนี้มันจ่ายพันหนึ่งก็เลย
อื ม
โอ้ยนี่ก็พอแห้งและละว่ะ
เอ้า ทางหลังเพิ่นคือบ่เห็นเพิ่นไถเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอิหยังซั้น
ทางหลังเด้อ
เอ้า ทางหลังอั่นนั่นไปแหม ทางหลังเพิ่นมาหั้นแหม จนสุดแดนหั้นแหม คือปล่อยเป็นไร่นาร้าง
โอ้ตัวนั้น โอ้ตัวตัวนั้นหั่นบ่มันมันเอ็ดบ่ได้แต่ขาย
เอ้า
ขายได้แต่ขายขุดสะพานไปหั่น
แม่นบ่
เออ ขายได้ห้อง
บ่แม่น
ห้องห้องตุไล
หลังมานี่แหม
ฮะเอาหลังหั่น
หลังเรือนเพิ่นมานั่นแหม
อันโอ้เอาไว้เลี้ยงงัว
บ่
เอองัวตัวเดียวอันนั้นแหละมัน
โอ
อันงัวตัวนั้นก็จัง้ห้องเด้มื้อนี้หั่น
บ่
เออ
งัวเพิ่นหั้น
อันคู่มือหั่นมีอยู่ดีมีสุข อันมื้อนี้จะขี้ดื้อเนี่ยจักหน่อยได้เฮาไปหั่น
เออ เอ้า เป็นจั่งใดอยากแล่นชนโลดบ่
เอ้ามันสิว่าหมู่มันบ่คือจังใดแล้วรถไถเต้นขยงโคงเคงดีใจบ่คืออ่าหัวมันหยังว่างัวตัวนี้วะ
เออ <laughs> โอ้
มันมันจังใดมาคมงึดว่าจัง้ว่าอ้าวมันก็เป็นจังซี่หึมื้อนี้ฮึว่าซั่น้
<laughs> โอ โอ เพราะว่าผมไปหั้นเนาะ
ฮะ
ไปเฮ็ดงานเรือนนิพนธ์นั่นนะ ก็เลยย่างไปเบิ่ง
เออ
เอ้า เพิ่นคือปล่อยให้นาร้างซั้นดอก
บ่มันเอาไว้เลี้ยงงัวตัวนั้นเพราะว่างัวหั่นห้าหกตัวมันขายออกเบิด
อืม ครับ
เออก็เหลือตัวเดียวอันนั้นแหละเพิ่นแพงที่สุด
เหลือตัวเดียว
เออ
เออ
ตัวเดียวอันนั้น
โอ
บ่แม่นมองติดหม้องนี้พุ่น
้
บ่
อันติดกันหั้นน่ะ
ติดกันนั่นขาย
โอ้ขายตุกี้
หึ
ขายตุกี้
ของพวกเรากี้น่ะ
บ่
เออดินตุกี้
เอ้า
แล้วอ้อมเลี้ยงงัวเด้อหั่นไปติดหม้องนี้พ่น้เป็นไร่นา
โอ ติดนิพนธ์หั้น
เออ ติดติดนิพนธ์ในห้องของตุกี้นึกว่านั่น
อ๋อ
ขายละได้
หลังเฮือนมันหั่น
อืม กะ กะหลังเรือนเลามาหั้นตั่วติดนิพนธ์หั้น
เออ เออ ของตุกี้
โอ
อีปูของอี้ปูตัวนั้นหั่น
บ่
เออ
โอ้
ขายแล้ว
โอ้ย จั่งใดคือขายไร่ขายนา
ฮะ
ขายหมดไหน
กะจัก กะแล้วแต่คนนะมันมันคิดบ่คือกันเนาะ
แม่นบ่
เออ มันคิดบ่คือกัน
อื
กะผู้หนึงก็บ่เคยเฮ็ดนาแต่น้อยก็มาได้ผัวก็
ม ครับ
ว่ายังไงคือผัวตายแล้วก็บ่มีแฮง
อื
เออคันสิมีแฮงก็มีแฮงแนวใหม่
ม อั่นผัวใหม่เดะซั้น
อ่าผัวใหม่ก็บ๊ายบายไซโยนาระ
<laughs> โอ้ย เว้าคักนะปู่ฤาษีก็ได้ <laughs> โอ้
ไซโยนาระ
อั่น คันแม่นอั่นปู่ฤาษีนี่บ่มีขายเนาะ มีแต่ซื้อตื่มแม่นบ่
แม่น
<laughs>
มีแต่ซื้อตืม
แม่นเนาะ โอ้ย มูลมังสังขยาพ่อแม่ปันให้เนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะ
เอาเอาอันอันตัวนั้นหั่น คันแม่นมีเงินก็คิดเสียดายอยู่ดอก
อืม ครับ
แต่ว่ามันบ่แม่นของเฮา
หลายปานใดหั้น
บ่ฮู้คือกัน
เพิ่นขายหั้น
บ่ฮู้คือกัน
อืม
บ่ฮู้
วันนี้เห็น
ใกล้กันก็บ่รู้เนาะเจ้าก็
แต่ว่า เฮาคาดว่า
หรือรู้อยู่หั้นบ่อยากเว้าซื่อซื่อ
บ่บ่บ่ฮู้
บ่
เออ
อืม
แต่ว่าถ้าห้องมอไซค์หั้นก็เอ้ยแล้ว
เอ้า
เฮาได้ยินมื้อนี้
เดี๋ยวนี้หั้น
อืม
อ๋อ
อืม
เอ่ยว่าอยากขายหั้น
เออ เอ้ยแล้วคิดยากแล้ว
อ๋อ
อยู่ไสบัดนี้
ฮะ
มันสิไปอยู่
อยู่วัด
อ้าวก็อยู่วัด บ่เห็นบ่ยายต่อย
เอากระลูเด้ยังอยู่
เอาก็ลูกลูกก็อยู่วัด
<laughs> เอ้ยแม่นแม่นโอ้ย
อยู่วัด
โอ้ยยายเตี้ยเราละดุคนดุคนขยันเด้อครับเด้อพุ่นน่ะเบิ่งแหน่เราลกหญ้าโอ้ได้หลายแท้
ขึ้นยามมื้อแลงขึ้นยามมื้อแลงขึ้นยามมื้อแลง
ปู่ฤาษีละฝอยอย่างเดียว <laughs> เอ้าบ่
สิเมื่อแล้วได้
เอาเพิ่นมาเห็นจังว่าโอ้ยคนเป็นจังซี่จ้างคนกับบ่ลกกาเพิ่นว่าเอา
อ่ะ เออ แม่นบ่
เออ
เออครับ
ข้อยก็เดี๋ยวว่ามันหลงมันหลายเพราะว่าข้อยบ่ได้มาเบิ่ง
บ่โอ้อันนั้นเพิ่นสาม
ตะกี้มามามันบ่มีเขา
เพิ่นสามเนาะอื
เออมามันบ่มี
กี้มาบ่
มนั่นน่ะ
เขา
มีเขาข้อยก็บ่ได้มาเบิ่ง
อู้ยทางนี้เพิ่นดำใหม่ก็งามขนาดเนาะพี่น้องเนาะโอ
อันนี้นอนเฝ้าอัน้นี้ดำไหมอันนี้
อันนี้หั่น
เอออันนี้บ่ได้นอนเฝ้าอันนี้มันขึ้นไหมคือกัน
เออ เอ อ
เขามัน
พาพี่น้องมาพบพ้อบรรยากาศยามแลงเด้อครับเด้อ โอ้ฝนบ่นั่นปู่นั่น
อ่า เดี๋ยวนั่นละมันสิมา
ฝนมาได้หั่นเนาะ
มันสิมาให้ตัวดำหน้ากันนั่นละ
โอ้คัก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 เอา อ่าทักทายสบายดียามแลงเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณ อ่าทุกการติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ เอาสุดท้ายนี้ฝากเนี่ยฝากหยังเนี่ย
ฮะ
ปู่ฤาษีฝาก
โอ้ให้ไอ้น้องอยู่ดีมีแห้งแล้วก็ให้
โอ้บ่ เว้าเป็นผู้ไทยซะ
ไอ้ โอ้ให้น้องอยู่ดีมีแห้ง
ครับ
อ่าแล้วก็ให้ เอฟ ซี
ครับ
ของ
วิโรจน์พาเพลิน
วิโรจน์อ่า
ครับ
ชื่นตา
ครับ
อ่าให้ติดตามคลิปของวิโรจน์
ครับ
อ่าอยู่ดีมีแห้ง
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
อยู่ดีมีแห้ง อืม
ปู่ฤาษี